ครับผมก็ขอสวัสดีตอนค่ำๆนะครับผม วันนี้ก่อนอื่นอย่างแรกผมต้องขออภัยเนาะวันนี้เสียงลมอาจจะดังนิดนึงนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นมุมที่ ตรงนั้นนะครับผมเป็นเกาะกลางเนาะที่เราเคยไปแคมป์นะครับ วันนี้ทีแรกเราก็ตั้งใจที่จะไปแคมป์ตรงเกาะกลางเนาะแต่ว่าวันนี้คือกระแสลมมันแรงมากนะครับเราไม่สามารถที่จะไปแคมป์ตรงกลางได้เนาะเดี๋ยวเต็นท์เราจะพังนะผม วันนี้ก็เลย มาแคมป์ตรงมุมนี้ฮะ ซึ่งมุมนี้เราก็เคยแคมป์นะครับผมเราเคยนอนแล้วตอนนั้น รู้สึกว่า เราผูกเปนอนนะผมแล้วก็ต้องนอนหนาวฮะต้องเอาถุงนอนมานอนข้างกองไฟเนาะตอนนั้น แต่วันนี้เรานอนเต็นท์นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะมากับคุณนันนี่ครับผมน้องหมาไม่ได้มานะครับ
น้องหมาหนาวครับผม
<laughs> น้องหมาให้พักผ่อนอยู่บ้านเนาะ
สภาพอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
สภาพอากาศแปรปรวนนะครับ
ร้อนหนาว
ตอนนี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ตรงไกลๆนู่นก็จะมีชาวบ้านนะเขาจะมาใส่ตะข่ายดักปลานะครับผม อ่างเก็บน้ำที่นี่ก็น้ำลดลงไปเยอะมากนะครับเกาะกลางก็ เริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆครับผมนี่ โน่นฝั่งโน้นก็มีครับคนหาปลาเนาะไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตรงเกาะกลางครับ นี่ครับผมตอนนี้ตรงเกาะกลางนี่คือ พื้นดินแห้งเลยนะครับ สามารถที่จะมากางเต็นท์ได้แบบสบายๆเลยตอนนี้ครับผม นี่ เป็นลานกว้างแล้วนะครับ ตรงนี้สามารถมากางเต็นท์ได้โอ้ เป็นร้อยหลังเลยมั้ยฮะตรงนี้ โน่น จุดที่เราแคมป์ที่แรกเนาะ ฟืนยังอยู่นะครับยังไม่มีใครมาแบกไปเนาะ นี่ ร่องรอยแคมป์ของเรายังอยู่นะครับผม ครับ ยังอยู่ทุกอย่างนะครับ ไม้ก็ยังอยู่เนาะไม้โครงที่ ทำเป็นที่ตากผ้านะครับผม แสดงว่าไม่มีใครมาแคมป์ต่อเลยนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศอ่างเก็บน้ำช่วงค่ำๆนะครับ โอ้ไกลๆนั่นก็จะเห็นยอดเจดีย์ของเมืองบางบทนะครับผม ตอนนี้น้ำลดลงไปเยอะมากครับปลาที่นี่คือเยอะมาก เสียดายนะเราไม่มีอุปกรณ์ในการจับมาวันนี้นะฮะ ที่นี่เขาจะไม่มีเรือนะครับผม ก็จะ ใช้วิธีการ <laughs> ว่ายลงไปเลยครับผมที่นี่น้ำไม่ได้ลึกมากนะครับ จะเป็นคนละแบบนะกับอีกอ่างหนึ่งนะครับผมที่ตรงถ้ำตะดอนะต้องใช้เรือนะเพราะว่าน้ำลึกมากนะครับ อ่างเก็บน้ำที่นี่ก็คือเขาจะใช้เปิดไปใช้ในเกษตรกรรมนะครับผมใช้ในการ รดมะเขือเทศนะครับแล้วก็ข้าวโพดเนาะช่วงนี้นะครับ อย่างคุณอันนี่เองก็ปลูกข้าวโพดเนาะปลูกมะเขือเทศนะครับ บรรยากาศตอนค่ำเงียบสงบมากนะครับ จุดนี้นี่ถ้าหากว่าไม่มีคนมาหาปลานี่คือก็ไม่มีใครมาแล้วนะครับผม โอ้แคมป์เราอยู่โน่นครับผม โอ้ลมแรงมาก เดี๋ยวตอนนี้เราหุงข้าวนะครับ หุงข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะทำกับข้าวต่อเนาะวันนี้ เพราะว่า ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรีบดับไฟนะครับ วันนี้ลมแรงเนาะ แล้วก็จะสังเกตว่าใบไม้แห้งรอบๆนี้เยอะมากนะครับ ช่วงนี้เวลาเข้าป่าก็ต้องระวังนะผมในเรื่องของการก่อฟืนไฟเนาะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็ควรที่จะดับเลยนะครับผม ไม่ควรปล่อยไว้เนาะ ถ้าปล่อยไว้กลางคืนนี่มันอาจจะไหม้ลุกลามนะครับผม เราอาจจะดับไม่ทันเนาะ
บางคนบอกว่าเขาให้ก่อไฟ ปกป้องสิ่งลี้ลับนะ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็ ต้องอยู่ในพื้นฐานของ ความปลอดภัยเนาะ
มันแล้วแต่สถานการณ์เนาะถ้าเป็นเรา
มันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ
บางทีเราไปนอนอยู่ในเพิงหินเพิงถ้ำไปก่อไฟโอ้โหถ้าควันมัน
เราจะตายเพราะควันนะครับไม่ได้ตายเพราะสิ่งลี้ลับหรอก
ต้องดูสถานการณ์เนาะต้องเอาความเป็นจริงนะง่ายๆ
ครับ
มาครับผมตอนนี้ข้าวผมสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งคุณไอแม็กครับผมวันนี้มีเมนูเด็ดอะไรนะครับที่มาทำให้ผมทานวันนี้ <laughs> รอชิมอย่างเดียวนะผม เชฟประจำทีมงานเนาะ
นี่มี ต้มไก่แต่ไม่มีหญ้าหวานนะครับผม
โอ้โหต้มไก่นะครับวันนี้เอ้ย
หญ้าหวานผมมันเดสมอลเล่หมดแล้วครับ
โอ้ผมเห็นเลาะทางขึ้นมาเยอะมากนะ ชาวบ้านปลูกไว้
ผมไม่ได้ปลูกเพิ่ม <laughs> มันไม่ค่อยได้ดู
ได้การครับผมวันนี้เมนูสูตรน้ำนะครับ ตอนนี้
โอ้ควัน
อุณหภูมิอยู่ที่26องศานะครับผมดูเมื่อกี้ เท่ากับห้องแอร์เนาะ ห้องแอร์22ป่ะ ส่วนมากผมก็เปิดที่26องศา27นี่แหละไม่เกินนี้
ถ้าผมเปิดนะ26 <laughs> เพราะว่าผมเปิดต่ำกว่านั้นไม่ได้ผมหนาว
ประมาณนี้เนาะ อุณหภูมิก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ สภาพอากาศลมแรงนะครับ สูตรน้ำต้มไก่เนาะโอ้เข้ากับบรรยากาศประมาณนี้
โอ้ยรีบใส่น้ำไปทำไมลืม
เออ
<laughs>
สงสัยคุณจะรีบนอนนะนี่
ผมเริ่มง่วงแล้วผมไม่อยากอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้คือลมมันแรง
เราทำไมเราถึงหุงข้าวแต่เย็นเนาะ ผมอยากเข้าไปนอนแล้วครับตอนนี้
รีบทำจะได้รีบเข้าเต็นท์นะตอนนี้คือมันลมมันแรงมาก
ใช่มัน สภาพอากาศไม่เป็นใจเนาะ
มันเป็นใจ
เมื่อวานนี้นิ่งนิ่งแบบ โอ้โหนิ่งแบบไม่ได้ยินเสียง ใบไม้ปลิวเลยครับเมื่อวาน วันนี้มาลมอีกแล้วนะครับ
รวบรัดเนาะไม่ต้องรอน้ำเดือดนะฮะเอาลงเลย
มันจะบอกข้าวบอกเลย
มีข้าวแล้ว
โอ้ผมลืมเอาฝาหม้อมาไหม ขี้เถ้ามันสิบลงมาบัน
ไม่เหลือฮะ <laughs> ลมแรงแบบนี้
โอ้ โห กินขี้เถ้ากับต้มไก่วันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหม้อนี้ปิดก็ได้
มันเป็นถ่านอยู่เนาะฟืนมันเป็นถ่านอยู่
โอ้โหเต็มพอดีนะนี่
โอเค รายการเนาะ ช่วงนี้น้องหมาไม่ได้มาด้วยนะครับเนื่องจากสภาพอากาศมันแปรปรวนนะผมช่วงนี้ก็เลย
โอ้โหจนล้น
มาแต่คนเนาะ
สงสารน้องหมาฮะ <laughs> เรายังสงสารตัวเองเลยตอนนี้
มันหนาว หนาวร้อนๆอยู่
อ๋อแต่ตรงนี้ร้อนนะ
ตรงนั้นร้อนนะ ฟืนมันเป็นฟืนไม้แดงมันก็เลยเป็นโอ้เป็นถ่านนั่นแหละ เอาหม้อปิดได้บ่ ปิดได้อยู่เนาะ
ได้
ถ้าไม่ปิดนี้ โอ้
อ้อ
โอเคเดี๋ยวรอไก่สุกครับทีนี้ ได้อยู่ เข้าป่ามันก็ทุกๆยากๆกว่านี้แหละ
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้เดี๋ยวทำใหม่
บางคนก็ คิดว่าง่ายเนาะ
ไม่ง่ายนะ
วางหม้อลงปุ๊บแล้วมันจะร้อนนะครับ ถ้ามันไม่ได้องศามันเราก็ไม่ได้กินนะครับผมมันต้องดูแบบ พื้นที่เนาะ
โอ้
นี่มันต้องหาที่ที่เหมาะนะครับตั้งไฟเนาะ
นี่ได้แล้วทีนี้
โอเค น่าจะสุกอยู่เนาะ
สุกๆ ควัน
โอเคเดี๋ยวรอ ต้มไก่ครับผมสุกทีนี้
ครับผม หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเนาะ ตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ตรงหน้าเต็นท์แล้วคุณลันนี่ก็เข้าเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้คือเราอยู่ข้างนอกแทบไม่ได้นะฮะเนื่องจากว่าลมแรงมากนะครับผมตอนนี้ นี่ครับผม เวลาที่เราเข้านอนป่าเนาะในวันที่ลมแรงๆแบบนี้นะครับเราต้องดูด้านบนหัวเราด้วยเนาะเวลาที่เราจะไปนอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการกางเต็นท์หรือว่าผูกเปลเนาะ คือต้องดู สิ่งแวดล้อมรอบๆเลยนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ย ต้นไม้มันจะมีต้นไม้ที่มันตายเนาะยืนต้นตายบางต้นมันสามารถที่จะล้มลงมาทับเราได้นะครับ อันนี้ก็อันตรายนะครับเวลาที่เราเข้าป่าเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ อยากให้ดูในเรื่องของใบไม้เนาะ ใบไม้ในจุดไหนที่ใบไม้เยอะๆก็พยายามอย่าไปนอนนะผมเนื่องจากว่าตอนนี้คือมันมีไฟป่าเนาะ มีไฟป่าทีนี้ถ้าเกิดว่า ในช่วงกลางดึกนะครับไฟป่ามันลามมาเนี่ย มันจะไหม้เนาะมันจะไหม้เราเนี่ยบางทีเราไม่รู้ตัวนะครับตื่นขึ้นมาไฟอาจจะคอกเราแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่อันตรายนะครับผม สภาพอากาศวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเย็นครับผมแต่ไม่ถึงกับหนาวเนาะออกเย็นๆนะครับประมาณอุณหภูมิประมาณ20กว่านะครับ แล้วก็กระแสลมนี่ค่อนข้างที่จะแรงมาก ก็ ต่างจากเมื่อวานนะเมื่อวานนี่คือที่เราไป แคมป์ที่อ่างเก็บน้ำนะครับตรงถ้ำตะดอเนาะตรงนั้นก็คือลมนิ่งมากนะผมแต่ว่าวันนี้คือลมแรงอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็เรื่องเล่าคงยังไม่เล่านะครับเพราะว่า มันลมมันแรงเนาะเดี๋ยวมันจะเข้าไปในกล้องเยอะนะเพราะว่าในคลิปก่อนๆเนี่ยที่ผมดูเนาะ วันที่ลมแรงเนี่ยเสียงลมมันดังมากนะผม ก็เป็นว่าเดี๋ยว วันที่สภาพอากาศมันดีกว่านี้เนาะเดี๋ยวจะ หาเรื่องมาเล่านะครับผมกับคุณลนี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะนอนแล้วครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะรอบๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขอนอนแล้วครับผมฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม นะครับเช้านี้ยังลมอยู่เลยนะครับผม เมื่อคืนลมพัดทั้งคืนนะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ทีแรกผมคิดว่ามันจะไม่หนาวเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเมื่อคืนน่าจะอุณหภูมิหลัก10กว่านะครับก็ เย็นๆอยู่เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ที่เราตื่นนี่ประมาณเดี๋ยวผมดูนะครับ 6:30 นะครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เกาะไฟเนาะเกาะไฟต้มน้ำนะครับผม คุณนี่ก็ตื่นแล้วนะครับ นี่ครับจะสังเกตว่าน้ำมัน ลดลงเร็วมากๆนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำเก่าเนาะ ครับ อันนี้คือมันลดลงไม่กี่วันเองนะครับผม ตามพื้นก็จะเจอเป็น รอยเท้านะครับอันนี้เป็นรอยเท้าของนกกระยางนะครับ ก็จะมาหากินพวกสัตว์ตัวเล็กๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เขาเปิดน้ำไปใช้ในการทำเกษตรกรรมนะครับ น้ำก็เลยลดลงเร็วมากๆนะครับผม จุดที่ลึกก็จะเป็นฝั่งนั้นครับฝั่งหน้าอ่างเนาะแต่ว่าโซนทางนี้ก็คือมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ แต่ปลาเยอะนะครับ เป็นพวกปลาตัวใหญ่ๆก็มีพวกปลาชะโดก็มีครับที่นี่ ด้านบนก็จะเป็นลานหญ้าครับผม เดี๋ยวชาวบ้านก็จะเอาพวกวัวควายมาปล่อยนะครับผมปล่อยเลี้ยงตรงนี้นะครับ พอมีหญ้าให้สัตว์เลี้ยงกินเนาะแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับผม ป่าด้านหลังนี้ในช่วงที่เป็นหน้าฝนนะเห็ดเยอะมากนะครับ เราคิดถึงหน้าฝนมากตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้คือเข้าป่าไม่มี หาของกินยากมากผม ช่วงนี้ก็จะมีพวกผักหวานเนาะผักหวานแล้วก็พวกไข่มดแดงนะครับ แต่ก็ต้องแข่งกับชาวบ้านเนาะ เพราะชาวบ้านเขาจะเอาไปก่อนครับ นี่ตอนเช้าๆก็จะมีชาวบ้านนะครับมา เขาจะมาตามเส้นนี้แหละครับ เลาะตามแนวเขาไปเนาะ เขาจะไปหาพวกไข่มดแดงครับไข่มดแดงแล้วก็ผักหวาน ส่วนดอกคอนแคนทางบ้านผมมันไม่มีนะครับ <laughs> มันจะไม่เหมือนทางบ้านพรานหมีเนาะ ทางบ้านพรานหมีก็คือในช่วงที่ เป็นหน้าฝนเนาะมันจะมีร่องน้ำที่เป็นร่องน้ำใหญ่นะฮะก็ดอกคอนแคนมันจะขึ้นเนาะมันจะขึ้นบริเวณที่เป็น จุดที่เป็นร่องน้ำเนาะ จุดที่มีความชื้นครับ แต่ว่าทางบ้านของผมนี่คือมันค่อนข้างที่จะแห้งแล้งครับ ในช่วงที่เป็นหน้าฝนก็ร่องน้ำมันเป็นร่องน้ำที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มันก็เลย ไม่มีครับดอกคอนแคน เมื่อคืนนี่อยากจะบอกว่าอากาศ <laughs> ค่อนข้างที่จะเย็นนะผม เราประมาทไปหน่อยเนาะเราคิดว่ามันน่าจะไม่เย็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี่เย็นนะครับผม อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ16องศานะครับ ตอนเช้านี่นกเยอะมากครับที่นี่ โอ้ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์ดีกว่านะฮะ ลมยังแรงเหมือนเดิมครับผมเมื่อคืนก็ลมทั้งคืนเลย ครับเช้านี้ก็ มีกาแฟนะครับผมคุณนี่ จัดกาแฟขนมปังนะฮะตอนเช้าๆเนาะ ส่วนผมก็มีมาม่านะครับผมต้อง กินอะไรที่มันหนักท้องหน่อยนะครับผม
ผมต้องกินอะไรที่ร้อนๆ
<laughs> เมื่อคืนฝันอะไรไหม
ไม่ฝันอะไรครับผม เอามาแต่ถุงนอน เสื้อแขนยาวก็ไม่ได้เอามาไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ <laughs> มันเหมือนแบบ ปุ๊บหนาวเลยเมื่อวานยังธรรมดาอยู่เมื่อวานยังแก้เสื้ออยู่ตอนกลางวันวันนี้มาแบบ ใส่เสื้อแบบมิดชิดมาก
ปกติคนละนี่จะ เอาเสื้อที่เป็นตัวหนาๆนะครับมาด้วย <laughs> ทุกครั้งที่เข้าป่านะแกจะยัดใส่กระเป๋าด้วยนะวันนี้ไม่ได้เอามานะครับ
โอ้ใครจะไปคิดว่ามันจะหนาวขนาดนั้น
<laughs> ก็มีแต่ถุงนอนเนาะเย็นแล้วเมื่อคืน
อยู่ๆก็หนาวเลยเฮ้ยงงมาก
โอเคเดี๋ยวตอนเช้าก็
นี่ สังเกตชาวบ้านยังไม่มาอยู่สายขนาดนี้
นี่ครับชาวบ้านยังไม่มาครับที่ตรวจปลาในตะข่ายครับมาจะสายๆอยู่เลย
คือลุง EP ก่อนนะเกมา ดูตะข่ายจากมองตีหนึ่งนั่นนะ อันนี้ <laughs> 2 โมงยังไม่มาอยู่
อัน นี้ยังไม่มานะครับผม
หนาวหนาว
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราหาอะไรรองท้องกันนะฮะ ตอนนี้คือแสงอาทิตย์สวยมากครับผม <laughs> ตอนนี้เวลา 7:40 ผมจะ 8 โมงแล้วฮะ นี่ พระอาทิตย์ยังไม่พ้นแนวไม้นะครับวันนี้ อากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ นี่ คืนนี้ก็คิดว่าน่าจะงดก่อนนะครับผม ก็หลังจาก EP นี้เนาะเดี๋ยวผมคิดว่าจะไป หาทำกับข้าวกินอร่อยๆนะฮะที่เถียงคุณลันนี่นะครับผมเถียงนาเนาะ กลางคืนก็น่าจะงดก่อนนะผมเพราะว่าลมมันแรงเนาะมันทำคลิปยากนะครับเพราะว่าเสียงลมมันเข้ามาในกล้องนะ ตอนนี้ในป่าก็ แห้งแล้งมากนะครับผม กับข้าวนี่หายากครับในป่ามันไม่เหมือนหน้าฝนนะถ้าเกิดหน้าฝนนี่ดอกกระเจียวก็เยอะนะครับ ก็คือป่าแถบนี้นี่เป็นป่าดอกกระเจียวเลยพ้นแนวป่านี่ไปก็จะเป็นเนินเขาขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จะมีพวกร่องน้ำเนาะ ธรรมชาติสวยงามมากครับผม ที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าในช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ย น้ำมันจะท่วมขึ้นมาถึงนี่เลยครับถึงต้นไม้นี่เลยนะครับ ก็น้ำเยอะมากเนาะ ในช่วงแรกที่เรามานอนนี่เราจะ นอนตรงบริเวณขอบอ่างด้านบนเลยนะครับผม ก็คือตอนนั้นนี่น้ำเต็มนะครับ ตอนนี้คุณนี่ก็ เก็บของเตรียมที่จะกลับบ้านนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บของกลับบ้านแล้วครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ